คลิปคลิปนี้ผมจะมาลองกินไมโลรสโรงเรียนกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่า ถ้าเราเอาไมโลรสโรงเรียนเนี่ย มาเทียบกับ ไมโลนะครับ นี่ที่ผมซื้อมาเป็นรุ่นธรรมดาครับ อันไหนจะอร่อย มาดูกันเลยนะครับ ไปเริ่มคลิปกันเลย โอเคนะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างไมโลรสโรงเรียนกับไมโลธรรมดากันนะครับนี่ <coughs> สองอันนี้นะครับ ราคาไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็น Limited Edition นะครับไมโลรสโรงเรียนเนี่ย ส่วนไมโลธรรมดาก็จะเป็นรุ่นธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งกล่องก็ ประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลอ่า มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตรนะครับนี่ ราคาก็ต่างกันพอก็พอก็ก็พอประมาณนะครับ นี่ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยิ่งเย็นยิ่งอร่อยนะครับนี่ผมก็แช่เย็นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดกระดาษ เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น อ่าส่วนประกอบนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นหลอดนะครับนี่ไมโลรสโรงเรียนนะครับ แล้วก็กับไมโลธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค จะมาลองกินกันเลยนะครับ ระหว่างสองตัวนี้นะครับ มาเริ่มจากไมโลรสโรงเรียนก่อนนะครับ โอเค วางไว้ก่อนนะครับ นี่อันนี้ก็ไมโลธรรมดานะครับ จะมีหลอดความยาวไม่เหมือนกันนะครับ หลอดจะมีความยาวกว่านะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค อ่ะเขย่า แล้วก็เจาะกันนะครับ นี่เหลืออะไรไหม อ่ะโอเคได้ละ อันนี้อันแรกนะ ที่สองนี่ดูดูดู อันที่สองไอ้เขย่ากันนะครับ แล้วก็เจาะนะครับกดดู อันนี้เจาะไม่ค่อยติดเอออันนี้กล่องนี้ยาวนะครับนี่ โอเคเรามาลองชิมรสไมโลรสโรงเรียนก่อนนะครับ โอเคมาลองไมโลธรรมดากันเลยนะครับ เพราะว่ารสชาติเนี่ยไมโลโรงเรียนนะครับมีความเข้มข้นกว่านะครับ ลองกินหน่อยรอบหนึ่ง มันจะมีความหวานกว่าตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าหวานกว่าครับตัวเนี้ยหวานหวานแบบหวานเลยนะ อันนี้ก็แบบ เป็นไมโลธรรมดาถ้าผู้ชมกินก็จะรู้เลยว่ามันเปรียบเทียบยังไง ตรงนี้นะครับ โอเค ผลสรุปนะครับ ไมโลตัวนี้ก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็จะมีความหวานกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีความอืมก็มีความหวานพอๆกันแหละแต่ว่า อันเนี้ยเหมือนเขาจะใส่น้ำตาลเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความหวานมากขึ้นนะครับ ใช่นะครับนี่ หวานกว่าแน่นอนครับ อันเนี้ย รสชาติก็ เหมือนเลยนะ เหมือนรสโรงเรียนเลย ก็คือถ้าเราแช่ตู้เย็นเนี่ย มันก็จะเหมือนที่โรงเรียนเขาจัดนะครับ ซึ่งมันจะเป็นขวดเป็นแก้วและเล็กๆนะครับของไมโล ถ้าเราลงดื่มนะครับ มันก็จะมีความ เย็นนะครับ แล้วรสชาติก็จะมีความเข้มข้นนะครับ ก็ ประมาณนี้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นไมโลธรรมดาก็จะมีความรสชาติที่ จะเป็นก็คือเป็นไมโลธรรมดาเลย ก็จะมีความหวานหวานอร่อยอร่อยประมาณนี้นะไม่ก็ สองอันนี้ก็เอาง่ายๆก็คือเหมือนกัน แล้วก็ส่วนตัวนี้จะมีความหวานกว่าแล้วก็เข้มข้นกว่านะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ไมโลรถโรงเรียน และก็ไมโลธรรมดานะครับ นี่ก็คือสรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยไมโลรถโรงเรียนที่เป็นรุ่น Limited Edition นะครับนี่ มีความ จะมีความเข้มข้นแล้วก็หวานกว่านะครับ ส่วนอันนี้ก็จะมีความเป็นรุ่นของธรรมดาใครเคยกินก็จะรสชาติก็ประมาณนี้นะครับท่านี้ก็ถ้าเปรียบเทียบก็ง่ายเลยก็คือหวานกว่านะครับนี่ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย